สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับจิดากับอาจารย์โบบีนะคะ กับ ISOPTIK Eyecare คุณภาพการมองเห็นระดับ Hi-End ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่องราวของการที่อาจารย์เนี่ยได้ไปสอนลูกศิษย์ลูกหาถึงต่างประเทศทำไมอาจารย์ถึงยอมที่จะเอ่อเหมือนกับถ่ายทอดวิชาความรู้เรื่องราวของ Lens Progressive Hi-End ให้กับคนอื่นๆล่ะคะ
คือผมเชื่อในเรื่องของการให้ เรื่องของการ give and take นะฮะ คือในโลกนี้เรามีคนที่มีปัญหาทางด้านสายตายาวระยะใกล้เรามีประมาณ สามพัน กว่าล้านคนทั่วโลก ลองคิดดูว่าถ้าผมจะต้องมานั่งทำแว่นตา Progressive ให้กับคนเหล่านี้ใส่
อ๋อค่ะทำไม่ไหว
สามพันล้านคน ผมทำไม่ไหว
ค่ะ
นะครับ เต็มที่เลยนะชีวิตผมผมทำได้ประมาณหนึ่งล้านคน ได้แค่นั้น ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสอน สร้างคนอื่นขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาไปทำแว่น Progressive ให้กับคนทั้งโลกใส่ได้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ก็เลยถ่ายทอดความรู้ให้แบบเต็มที่กับทุกคน เบื้องแรกเลยเนี่ยก็คือผมเนื่องจากผมเป็นคนที่ว่าขาย Lens Progressive มากที่สุดในเมืองไทย ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ที่เป็นร้านแว่นที่เป็นจักษุแพทย์ที่เป็นด็อกเตอร์ทางสายตาก็มาเรียนกับผมมาถาม นะฮะ ผมก็สอนสอนเสร็จเขาเอาวิชาที่ผมสอนความรู้ที่ผมสอนเนี่ยเอาไปใช้
อืม
นะฮะมันก็ปากต่อปากนะฮะจนสุดท้ายก็เปิดเป็นเว็บไซต์
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ซี thai ดอท คอม ผมก็ตั้งเป็น Advanced Progressive Addition Lens Club ขึ้นมา
อื
นะฮะคือเป็นเป็นเหมือนกับเป็น
มค่ะ
ชมรมเกี่ยวกับด้านการตรวจวัดสายตาประกอบแว่น Progressive ขั้นสูง นะครับทำจนกระทั่งมีลูกศิษย์ ลูกหาทั่วเมืองไทยทำจนกระทั่งว่า ดังไปถึงเมืองนอก
ค่ะ
นะครับ ทำจนกระทั่งว่าต้องเปิดเว็บไซต์เว็บบอร์ดเป็นภาษาอังกฤษด้วย ทีนี้เนี่ยพอ ทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ต่างประเทศเองก็เริ่มแบบเริ่ม ลือคือฮากันละนะว่าว่าเทคนิคที่ผมถ่ายทอดไปเนี่ย ก็ก็มีเชิญให้ผม เริ่มเชิญให้ไปสอนก็มีตั้งแต่ในเมืองไทยก็สอนในเมืองต่างประเทศก็สอน
ค่ะ
นะครับ อ ตอนสอนเนี่ย สนุกนะครับเพราะว่าเวลาผมสอนเรื่องแว่น Progressive เนี่ยผมสอนคนเนี่ยผมบอกเขาเลยว่า เรื่องแว่น Progressive เนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรยากถ้าคุณคุณวัดแม่น คุณประกอบแม่นคุณตรวจแม่น
อืม
นะฮะแล้วก็คุณจ่ายแม่นก็คือคุณเลือกใช้ชนิด Lens ให้แม่นคุณต้องรู้
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผมสอนเนี่ยมาเรียนกับผมวันเดียวเนี่ยรุ่งขึ้นก็เอาไปใช้ได้เลย นะครับ
และอย่างนี้อาจารย์ไม่รู้สึกหรอคะว่าคนอื่นเนี่ยกำลังจะเอาวิชาความรู้ของอาจารย์ที่เรียกได้ว่าอาจารย์เป็นมือหนึ่งทางด้าน Lens Progressive Hi-End อยู่แล้วเนี่ยเอาไปใช้แล้วมันเหมือนกับแบบเหมือนจะเพิ่มคู่แข่งอะไรให้ไหมคะ
ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นนะก็คือผมไม่เคยเห็นว่ามีใครเป็นคู่แข่งของผม ผมมองว่าเป็นเพื่อนร่วมอาชีพดังนั้นถ้าเป็นอะไรที่ที่ทำแล้วสามารถที่จะให้พวกเขาไปช่วยเหลือคนได้
อืม
นะครับทำแล้วทำให้พวกเขาสามารถทำแว่น progressive ได้ถูกต้องเที่ยงตรงแม่นยำเนี่ย
ค่ะ
มากขึ้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ผม ยินดี ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คือเอาอย่างนี้พูดง่ายๆนะฮะ คนที่ รวยที่สุดในโลกหนึ่งล้านคนแรกมาทำแว่นกับผมแค่นี้ผมก็ทำไม่ทันละซึ่งทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนั้น
โอ้โหน่าประทับใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะคะของอาจารย์โบบิกับ ISOPTIK ค่ะ กลับมาพบกับจิดาและก็อาจารย์โบบิกับ ISOPTIK Eyecare คุณภาพการมองเห็นระดับ Hi-End ได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ